Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch the celebration of the New Year in Thailand, iconsiam. And I'm so curious about the celebration, especially the firecrackers, the fireworks. And we are gonna watch this video from PPTV HD 36 YouTube channel. Thank you my friends for this video and let's start.
เป็นยังไงกันบ้างคะปีใหม่เมื่อคืนไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนพี่น้อง
ปีใหม่แล้วนะ ได้ข่าวว่าทำงานข้ามปีนะทุกคนก็
<laughs> ทำงานข้ามปีค่ะ
เป็นปีที่หลายคนเนี่ยเลือกไปฉลองในกรุงเทพเพราะว่าปีนี้งานใหญ่จริงๆนะ
มีจัดใหญ่หลายที่นะ
อภิมหาอลังการเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมีการเชิญศิลปินระดับโลกแน่นอนว่าลิซ่าโอ้โหเป็นความ
ค่ะ
Lisa.
ภาคภูมิใจของคนไทยนะ
เมื่อคืนดิฉันเขาน์ดาวน์พร้อมกับน้องลิซ่านะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ไปที่ไอคอนสยามนะเขาดาวน์ผ่านหน้าจอกับทีมงาน
ค่ะ
ข่าวแล้วนี่แหละเพราะว่าเมื่อคืนนี้โหกว่าจะเลิกข่าวเราก็นั่งทานอะไรกันแล้วก็เขาดาวน์ร่วมกับน้องลิซ่านี่แหละ
นี่โอเป็นภาพที่หลายคนบอกว่ารอคอยจริงๆลิซ่าเองก็บอกเป็นปีแรกเลยนะคะที่ได้กลับมาโชว์แล้วก็ได้กลับมาเขาน์ดาวน์ในช่วงปีใหม่ที่ประเทศไทยด้วยคือจัดหนักจัดเต็มจริงๆแล้วคนไปเยอะมากๆแต่บนเวทีก็มีคุณภูมิธรรมไปด้วยนะหลายคนแซวบอกโอ้โหนี่ไงกะจะหนีข่าวการเมืองไปเจอคุณภูมิธรรมก็ขึ้นเวทีอวยพรปีใหม่ด้วย
ค่ะ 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 ใช่ทีนี้เมื่อวานนี้หลายคนก็บอกว่าคือดิฉันนะในฐานะที่เป็นติ่งน้องลิซ่าด้วยนะติดตามผลงานน้องลิซ่ามานานเมื่อคืนประทับใจมากนะเพราะว่านอกจากการแสดงการโชว์ของน้องลิซ่านี่นะคะ
ค่ะ
เมื่อวานน้องลิซ่าพูดภาษาไทยเยอะมาก
ใช่
คือปกติต้องบอกแบบนี้นะคะว่าน้องลิซ่าเนี่ยเขาเป็นศิลปินเคป๊อปใช่ไหมเกาหลีใช่ไหมแล้วก็เวลาน้องไปโชว์ตัวที่ไหนไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนส่วนใหญ่น้องจะพูดเป็นภาษาเกาหลีหรือไม่ก็เป็นภาษาอังกฤษแต่เมื่อวานนี้คือน้องเสิร์ฟฉ่ำมากเสิร์ฟแฟนๆชาวไทย
ใช่ ใช่ ก็คือ พูดไทยแล้วก็ที่สำคัญแค่พูดภาษาอังกฤษตอน Happy New Year อย่างเดียวคือทางฝั่งพิธีกรก็บอกว่าให้ลิซ่าอวยพรสองภาษาน้องบอกขอพูดไทยหน่อยเพราะว่ามีโอกาสได้กลับมาปีใหม่ที่บ้านเกิด
ค่ะ ค่ะลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยไหมคะช่วงวินาทีของการเคาน์ดาวน์นับถอยหลังไปดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
Okay. Let's see Lisa.
เอาละค่ะ 14 วิสุดท้ายแล้ว
Here we go, guys. Counting down in 10, 9,
Countdown.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Woo.
Here we go!
Wow. iconsiam. I remember this place. <laughs> Wow. Woo.
This is the vibrant spectrum of Thai wisdom.
Wow.
4.
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นช่วงเวลาของการนับเขาดาวถอยหลังนะ5 4 3 2 1 Happy New Year แล้วก็ดูนะบรรยากาศคือน้องลิซ่าดูตื่นเต้นมากเลยนะแต่ดิฉันเชื่อว่ามีคนตื่นเต้นกว่า
ค่ะ
คนที่ยืนขนาบข้างน้องลิซ่า
คุณภูมิธรรม เออ
คุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้ทีมข่าวเราก็ให้กำลังใจคุณภูมิธรรมนะอุ้ยคุณภูมิธรรมขึ้นเวที
ค่ะ
Wow.
เออ
ยืนข้างน้องลิซ่าด้วยจะเก็บไม้เก็บมือตรงไหนนะศิลปินระดับโลกนะคะอันนี้ก็เป็นจังหวะนะคะการนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่เมื่อคืนนี้นะคะก็มีทั้งราชการมีทั้งเอกชนแล้วก็ประชาชนเข้าไปร่วมงานจำนวนมากนะคะที่ไอคอนสยามจากภาพที่เห็นนะก็มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ
Okay.
กระทรวงกลาโหมนะคะมีน้องลิซ่าและลิสามโนบาลนะคะแล้วก็มีคนอื่นๆอีกเยอะเลยซึ่งบรรยากาศปีนี้นะคะเป็นไปอย่างคึกคักมากๆและอย่างที่บอกไปว่าปีนี้นะจุดที่เป็นไฮไลท์
ค่ะ
And yeah, there are lots of very important people on the stage, and I heard that there are lots of concerts in the New Year's event. I saw live screens, live streams, and there were lots of concert videos. You are very lucky, my friends. You enjoyed very big night in the New Year's night. I congratulate you. I wish you good years, happy years, happy New Year's in all of you, my friends.
มากก็คือการแสดงของน้องลิซ่าเมื่อคืนนี้นะหลังจากที่น้องลิซ่าขึ้นเวที ด้วยชุดสีแดงเพลิงตัดกับสีดำชุดนี้นะหลายคนไปค้นหากันใหญ่เลยว่าเอ้ยชุดนี้
ค่ะ
ชุดไหนใครเป็นคนตัดเห็นบอกว่าเป็นแบรนด์ไทยด้วยนะ
อืมๆเคยแสดงหรือเปล่า อ๋อ
ชุดนี้ไม่เคยขึ้นเวทีที่ไหนเลยแล้วพอน้องลิซ่าปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยโอ้โหหลายคนบอกว่าเธอทุ่มเทมากนะสำหรับงานนี้ลองไปดู
เซอร์ไพรส์เลย ค่ะ
Okay.
บรรยากาศการแสดงของน้องกันหน่อยไหมคะลองเชิญดูค่ะ
She is so cool. Lisa. Okay, I'm sure that there is copyright in the music, so I can understand why they muted. <laughs> Copyright is very problematic. Okay, that's okay. <laughs> But she is very cool. She is an amazing artist. <laughs> Wow. Ooh. And now she continues her career as solo, right? Now she's not singing with Blackpink, I think. I always see her solo. I think they continue their separate ways. Is it correct? I'm not sure. But okay, let's continue. I wish her good luck, no matter what.
Ooh. Oh yes, Lisa.
เนี่ยคุณผู้ชมจังหวะไฮไลท์คือจังหวะเมื่อกี้เลยนะไอ้จังหวะเดินสับเมื่อกี้ น้องลิซ่าบอกว่าจริงๆมันเป็นโชว์หนึ่งที่น้องเคยไปแสดงที่อื่นมาแล้วนะไม่แน่ใจว่าบนเวที
<laughs> ค่ะ
Victoria's Secret หรือเปล่า
น้องบอกเห็นทราบว่าคนไทยชอบเลยจังหวะเนี้ยก็เลย่
นะ ใช
เลือกมาโชว์ในช่วงงานปีใหม่แบบนี้แล้วก็จริงๆนอกจากลิซ่ามีอีก2ศิลปินด้วยนะคะเจฟซาเตอร์นะแล้วก็เป๊กผลิตโชคก็ดังเหมือน
ค่ะ
กันแฟนคลับเยอะเหมือนกันด้วย
Jeff Satur, right? Wow.
แล้วคุณเจฟซาเตอร์เมื่อวานนี้โอ้โหพลัง เสียงสุดยอด
Jeff Satur.
ค่ะ
จริงๆนะต้องชื่นชมมากๆนะคะทีนี้นอกจากการแสดงของเหล่าบรรดาศิลปินทั้งศิลปินไทยศิลปินระดับโลกอย่างน้องลิซ่านี่นะคะเมื่อวานไอคอนสยามเขาจัดเซอร์ไพรส์ใหญ่นะคะ
Yes.
สุดอลังการด้วยการแสดงพลุรักโลกค่ะที่ทำมาจากข้าวเหนียวนะแล้วก็ตามหลักแนวคิดก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปลอดภัยจำนวน7ชุดด้วยกันเห็นบอกว่าความยาวทั้งหมดนี่นะคะ9 นาทีแล้วก็ระยะความยาวของไอ้จำนวนพลุนี่นะคะเห็นบอกว่า
Wow. Ooh.
1,400 เมตรอะค่ะครอบคลุมรัศมีการชมถึง5 กิโลเมตรตลอด2ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเห็นบอกว่าโอ้โหเมื่อคืนใครที่ไปร่วมงานนะหรือแม้แต่การติดตามผ่านทางหน้าจอเขาบอกว่าอลังการงานสร้างมากๆนะสำหรับปีนี้ไอคอนสยามค่ะ
เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในการเขาน์ดาวน์นะคะที่ไอคอนสยามต้องการจะให้เป็นจุดมุ่งหมายของคนทั่วโลกทุกๆปีนะทีนี้อีกจุดน่าสนใจไม่แพ้กันนะคะบรรยากาศการฉลองปีใหม่เขาน์ดาวน์ที่สยามพารากอนซึ่งมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติจำนวนมากมาร่วมกันนับถอยหลังสู่ศักราชใหม่
Yes.
2568 นะในงานสยามพารากอน The Magical Countdown Celebration 2025 ณ พาร์คพารากอนสยามพารากอนนี่โอ้โหบรรยากาศอลังการไม่แพ้กันคึกคักตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะคะมีนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนจำนวนมากมาร่วมเขาน์ดาวน์แล้วก็ฉลองด้วยกันจัดเต็มทั้งมหกรรมคอนเสิร์ตตลอดแบบ non-stop จากศิลปินชื่อดังมากมายโดยในงานเนี่ยก็อยู่ภายใต้การรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ
Non-stop festival.
ไปดูที่ต่างจังหวัดกันบ้างค่ะอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะเวลาจะมาเขาน์ดาวน์ที่เมืองไทยนี่เลยค่ะเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะก็มีงานพัทยาเขาน์ดาวน์ 2025 ก็มีคณะผู้บริหารสภาสมาชิกสภาเมืองพัทยามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งแล้วบรรยากาศภายในงานนะคะก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานมีการแสดงคอนเสิร์ตนะของศิลปินชื่อดังระดับประเทศอย่างเช่นโจอี้บอยนี่แล้วก็มี Slot Machine ด้วยนะคะเขาก็นำบทเพลงเอาที่มันฮิตๆเพลงไหนดังๆค่ะก็นำมาสร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยค่ะรวมถึงการออกร้านสินค้าแล้วก็อาหารเนี่ยเห็นบอกว่ามีมากกว่า600 บูธนะคะ
Oh, okay.
ซึ่งก็ถือว่าเป็น จุดเด่นของงานในปีนี้เลยนะคะเราลองไปดูบรรยากาศเขาน์ดาวน์ที่พัทยากันหน่อยค่ะ
That's nice. Wow. It is so cool.
Woo! Happy New Year's!
เรามาดูพลุไปด้วยกันนะครับนี่คือการแสดงพลุ
So beautiful, very colorful.
เป็นโชว์สุดพิเศษที่เราจัดเตรียมมาให้ทุกๆท่านนะครับ
Woohoo! Wow.
6 5
โอ้โห นี่คืองานเขาดาวพัทยานะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเมืองพัทยาในฐานะแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะคะ
Ah, this is Pattaya, okay.
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ความประทับใจนะคะสำหรับทุกคนที่มาร่วมงานในปีนี้ค่ะ
สลับไปขึ้นเหนือกันบ้างนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ปีนี้จัดงาน Amazing เชียงใหม่ Countdown 2025 ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์มีนักร้องชื่อดังอย่างแบมแบมก็อตเซเว่นนะมาร่วมสร้างสีสันด้วย
Chiang Mai, okay.
ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับและชาวเชียงใหม่รวมถึงนักท่องเที่ยวร่วมงานกว่า 20,000 คน งานปีนี้
Ooh, 20,000 tourists. Wow. This is very crowded. Lots of tourists. Oh, this is very impressive.
จัดภายใต้คอนเซปต์ Illumi Destination เมื่อแสงสุดท้ายมาบรรจบกับแสงแรกแห่งปีนะคะ มีการตั้งเวทีใหญ่หน้าหอคำหลวง ซึ่งมีการกันพื้นที่สำหรับเหล่าอากาเซ่มากกว่าพันคน ที่ทททเนี่ยเปิดลงทะเบียนแบบ Exclusive นะคะ ซึ่งได้ชมคอนเสิร์ตของศิลปินและแบมแบมร่วมกันนับถอยหลังสู่ปีใหม่พร้อมกันแบบติดขอบเวทีกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบางช่วงของการแสดงค่ะ
Okay. Wow. Okay. This kind of K-pop music is very popular, my friend, very famous, but it's not for me.
นี่ก็เรา
I can't like this kind of music, but okay, I respect every people's decision.
ก็รวมบรรยากาศมาให้ดูทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ทั้งกรุงเทพพัทยาเชียงใหม่ จริงๆเมื่อคืนมีอีกหลายที่นะ อย่างที่กรุงเทพเนี่ยสวนนคราภิรมย์อ่ะเราก็ไปรายงานสดเห็นบอกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการงานตามากนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเชื่อได้เลยว่าปีหน้าเมืองไทยในเมื่อขนทัพศิลปินชื่อดังระดับโลกมาแบบนี้นะคะ
Oh,
ปีหน้าเมืองไทยจะเป็นหมุดหมายสำคัญของการเคาน์ดาวน์ระดับโลกแน่นอนค่ะ
okay.
ค่ะ
Okay. So next year, even gonna be more popular than this year. I'm so curious about how it's gonna be happening in the next year. This is gonna be again very enjoyable. Thank you PPTV HD36 YouTube channel for sharing this video. I was so curious about how my Thai friends celebrated their New Year's event, and with this video, it was very enjoyable to watch, especially Lisa. It's a very big news, my friends. You celebrated the New Year's with Lisa.
Very, very, very cool, very cool organization. Thank you for watching together with me. Have a nice day. Happy New Year's again, and let's see you in the next videos. Bye bye.